To get into bed and go to sleep. สวัสดีค่ะวันละคำกับ Champ EngRish ในวันนี้นะคะ เป็นในรูปแบบของสำนวนอีกแล้ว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 ค่ะ และสำนวนในวันนี้ก็คือคำว่า hit the hay ลองฟังอีกครั้งค่ะ
Hit the hay.
คำนี้ง่ายมากเลยค่ะ ดูจากการแต่งตัวของแคทนะคะ ก็อาจจะเดาได้ก็ได้นะว่า hit the hay คืออะไร มาดูความหมายกันดีกว่า ความหมายเขาบอกว่า to get into bed and go to sleep ความหมายในวันนี้จะไม่แปลเป็นภาษาไทยให้นะคะ แต่ว่าให้ทุกคนไปเลือกกันเลยดีกว่าว่าความหมายของ hit the hay คืออะไร ระหว่าง เข้านอน ตื่นนอน หรือง่วงนอนค่ะ อันไหนดีคะ ลองเลือกดูซิ get into bed and go to sleep ความหมายคือ เข้านอนค่ะคำว่า hit the hay เป็นสำนวนแปลว่าเข้านอนค่ะ ตัวอย่างประโยคของ hit the hay นะคะ I have to get up early for work tomorrow, so I think I'd better hit the hay. พรุ่งนี้นะคะ ฉันจะต้องตื่นนอนตอนเช้าเพื่อที่จะไปทำงาน เพราะฉะนั้นฉันคิดว่าฉันไปเข้านอนดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ He wanted to hit the hay and did not feel like going out to party with his friends. เขาอยากจะเข้านอนนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากจะไปเที่ยวไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆใดๆทั้งสิ้นค่ะทุกคนลองเอา hit the hay ไปลองหัดแต่งประโยคแทนคำว่า go to bed ดูนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ Good night.